สวัสดีค่ะ ชื่อ ATIDTAYA BOONTONG นะคะ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามห้า ค่ะ คณะนิติศาสตร์ วันนี้ก็จะมา present เกี่ยวกับตัวธุรกิจนะคะเอ่อธุรกิจของเราเกี่ยวกับแฟชั่นค่ะ เป็นเสื้อผ้า brand Ucute forever ค่ะ เกริ่นก่อนเลยก็คือเสื้อผ้าเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คน และยังเป็นปัจจัยสี่ของชีวิตมนุษย์ด้วย ทาง brand ก็เลยมีการคำนึงถึงคุณภาพของสินค้า รวมทั้งดีไซน์ของสินค้า ให้มีความหลากหลาย ทันสมัย สามารถ match ได้หลายลุคอีกทั้งยังคำนึงให้สอดคล้องกับราคานะคะ ดีไซน์สวยใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ราคาจับต้องได้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ เอ่อต่อมานะคะก็จะเป็นการสรุปผลการสำรวจข้อมูลที่ได้รับจาก ดับเบิลยู เอช Question นะคะ หรือว่า ซิก ดับเบิลยู วัน เอช นะคะ จากการสำรวจข้อมูลลูกค้าเป้าหมายจำนวน แปด คนนะคะ สามารถสรุปการสำรวจข้อมูลได้ดังนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถามหรือว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายค่ะ เอ่อมีอายุอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี ส่วนมากอยู่ในหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีอาชีพเป็นนักเรียนนักศึกษา รายได้น้อยค่ะ ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ส่วนที่สอง สิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผลิตภัณฑ์ เอ่อส่วนใหญ่ก็ต้องการเสื้อผ้าที่ใส่แล้วคุ้มค่า ใส่ได้บ่อยๆ แมทได้กับหลายลุค ใส่ได้ในหลากหลายสถานที่ หลากหลายกิจกรรม ส่วนที่สามนะคะ เหตุจำเป็นที่ลูกค้าต้องซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เอ่อส่วนใหญ่ต้องการเสื้อผ้าใหม่แทนเสื้อผ้าเก่าที่ใส่บ่อยแล้ว แล้วก็เพื่อใส่ในชีวิตประจำวันเพื่อร่วมกิจกรรมในแต่ละวันด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนที่สี่ ผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อส่วนใหญ่ก็จะได้รับอิทธิพลมาจากกลุ่มเพื่อนฝูงค่ะ หรือว่ากลุ่มคนที่มีชื่อเสียง เช่น อินฟลูเอนเซอร์ ส่วนที่ห้า ช่วงเวลาและความถี่ในการซื้อนะคะ ส่วนใหญ่จะซื้อไม่บ่อยมากค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งครั้งต่อเดือน ส่วนที่หก ช่องทางการซื้อที่ลูกค้ามักจะใช้นะคะ ส่วนใหญ่จะซื้อทั้งทางออนไลน์แล้วก็ทางหน้าร้านเลยค่ะ ส่วนที่เจ็ด พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการซื้อ ส่วนใหญ่จะคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าแล้วก็ราคาของสินค้านะคะว่าสอดคล้องกันหรือเปล่า ถ้าคุณภาพของสินค้าสอดคล้องกับราคาก็จะมีการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นอีกทั้งในเรื่องการโปรโมทและการลดราคารวมไปถึงช่องทางในการจ่ายเงินด้วยค่ะ คือในทางออนไลน์นะคะ บางคนเนี่ย ลูกค้าบางคนถ้าเกิดว่าจะมีการเก็บเงินปลายทางก็จะมีการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นค่ะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ง่ายขึ้น อันนี้ก็คือ Business Model Canvas ฉบับเก่านะคะ อันนี้ Business Model Canvas ฉบับใหม่ ซึ่งรายละเอียดการพัฒนาตัวแบบธุรกิจนะคะ ก็จะมีผลมาจากตัวตาราง Business Model Canvas นะคะ ทั้งสองฉบับ แล้วก็มีการพัฒนาจนมีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่ง กลุ่มลูกค้าหลักก็จะเป็นกลุ่มนักเรียน แล้วก็นักศึกษาเพศหญิงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ ที่มีความชื่นชอบในการแต่งตัวชอบซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ เพื่อใส่ในชีวิตประจำวัน สอง คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ เสื้อผ้าถือเป็นปัจจัยสี่ในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการใช้ชีวิต นอกจากเสื้อผ้าจะมีความสำคัญในการปกปิดร่างกายแล้วเสื้อผ้าที่ดีก็ยังส่งผลต่อความมั่นใจของผู้ที่ใส่ได้ด้วยนะคะ เสื้อผ้า brand เรานะคะ Ucute Forever ก็จะคำนึงถึงคุณภาพดีไซน์เป็นหลัก ให้ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ยูนิ ยูนิเซ็กนะคะ ไม่ตกเทรนด์แน่นอน สามารถ match ได้หลายลุคหลายสไตล์ ใส่ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ และผลิตให้สอดคล้องกับราคาทำให้ผู้บริโภคที่ได้รับสินค้าไปเนี่ย รู้สึกว่าสินค้านั้นคุ้มค่าและส่งเสริมความมั่นใจ อีกทั้งยังส่งเสริมการลดฟาสต์แฟชั่นด้วยนะคะ สาม ช่องทางการเข้าถึงลูกค้านะคะ มีทั้งออนไลน์และก็หน้าร้าน แต่จะมีการยกระดับให้มากขึ้นค่ะ มีการโปรโมททางช่องทางออนไลน์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok หรือในแอปขายของออนไลน์เช่น Shopee Lazada เพื่อให้ลูกค้าเลือกสินค้าได้อย่างทั่วถึงค่ะ สี่ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ เราจะมีแอปแนะนำการ matching นะคะ เสื้อผ้าให้กับลูกค้า ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ fast fashion ด้วยค่ะ กระตุ้นเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าค่ะ คืนความสุขให้กับผู้บริโภค ห้า แหล่งที่มาของรายได้ก็รายได้หลักก็จะมาจากการขายสินค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ ทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แอปขายของออนไลน์ทั่วไป แล้วก็รวมทั้งการขายเสื้อผ้าหน้าร้านแต่ละสาขาที่มีตัวแทนจัดจำหน่ายด้วยค่ะ หก กิจกรรมหลักจะมีการจัดสรรต้นทุนการผลิตรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างสมดุลที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มีการคำนวณ จนถึงที่สุดแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จสิ้นการพรีเซนต์แล้วค่ะ